สวัสดีค่ะ พบกับครูทรายนะคะ คลิปนี้นะคะก็จะมาดูเรื่องการแตกตัวของน้ำแล้วก็ความสัมพันธ์ของค่า Ka Kb Kw นะ สำหรับน้ำนะคะ น้ำเนี่ยเป็นโมเลกุลโคเวเลนต์มีขั้ว เวลาแตกตัวก็จะให้ไฮโดรเนียมไอออนแล้วก็ไฮดรอกไซด์ไอออนโดยตลอดเวลาโดยปกติของมัน แต่ว่าจะให้น้อยมากๆนะคะเนี่ยน้ำเวลามันแตกตัวมันจะให้สาร2ตัวเนี่ยให้ไฮโดรเนียมไอออนกับให้ไฮดรอกไซด์อยู่แล้วโดยปกติ ดังนั้นสำหรับการหาค่าคงที่ของน้ำนะคะ ค่าคงที่การแตกตัวของน้ำก็จะเป็นตัวนี้คูณกับตัวนี้เฉยๆ เพราะว่ามันเป็น aqueous ส่วนน้ำที่เป็น liquid 2ตัวนี้ไม่มีความเข้มข้นเราก็จะไม่เอามาหาร Kw เราก็จะได้มาว่า Kw ก็จะเท่ากับความเข้มข้นของไฮโดรเนียมคูณกับความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ทีนี้ค่ะเขาเอาไปทดลองนะที่ Kw ที่ 25 องศา ว่ามันเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14 และมันจะมีค่ามากขึ้นเมื่ออุณหภูมิสูงขึ้น ดังนั้นจากสมการการแตกตัวเป็นไอออนของน้ำเนี่ยจะเห็นว่ามันจะให้ 2 ตัวนี้ค่ะในจำนวนโมลที่เท่ากัน ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนและไฮดรอกไซด์ไอออนก็จะมีค่าเท่ากัน นะคะ Kw ก็เลยสามารถเขียนเป็นไฮโดรเนียมไอออนยกกำลังสองก็ได้ หรือไฮดรอกไซด์ไอออนยกกำลังสองก็ได้ เพราะ 2 ตัวนี้ เท่ากัน โอเคไหมนะคะ หรืออาจจะเขียนเป็นความเข้มข้นของทั้ง 2 ตัวเนี้ย ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออน ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่ากัน และมีค่าเท่ากับ square root Kw ได้เหมือนกัน นะคะ Kw เท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14 ดังนั้นความเข้มข้นของไฮโดรเนียม ความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออน ก็จะเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ7นั่นหมายความว่าที่ 25 องศาค่ะ น้ำจะมีความเข้มข้นเท่ากันคือ1คูณ10ยกกำลังลบ7นะคะ โอเค ต่อไปเราจะมาดูความสัมพันธ์ระหว่างค่า Ka Kb แล้วก็ Kw นะคะ ค่าคงที่การแตกตัวนะคะของคู่กรดเบส ตรงนี้มันจะมีความสัมพันธ์กับค่าคงที่การแตกตัวของน้ำ เด็กๆดูสมการนี้ นี่นะ กรดแอซิติกละลายน้ำได้มาเป็นแอซิเตตกับไฮโดรเนียมไอออน หาค่า Ka ก็คือตัวนี้คูณตัวนี้ถูกไหม แล้วก็หารตัวนี้น้ำไม่คิด นะคะ ตัวนี้ค่ะ ตรงข้ามตรงนี้เป็นเบสนะ ตัวนี้เป็นเบส เพราะว่ารับไฮโดรเจนไอออนมาได้ ก็จะเป็นตัวนี้คูณตัวนี้หารตัวนี้นะคะ ทีนี้ถ้าสมมติว่าสมการที่ 1 กับสมการที่ 2 มารวมกัน สมการที่ 1 รวมกับสมการที่ 2 ตัวที่เหมือนกันอยู่คนละฝั่งตัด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  น้ำอยู่ฝั่งเดียวกันก็จะเป็น 2 น้ำ เท่ากับ ผลิตภัณฑ์ก็จะเหลือไฮโดรเนียมกับไฮดรอกไซด์ไอออน นะคะ ค่า K มันก็เลยเป็นแค่ค่า K ตัวนี้ไฮโดรเนียมไอออนกับไฮดรอกไซด์ไอออนคูณกัน พอน้ำเป็น liquid ไม่เขียน นะ ถ้าเราสังเกตนะ เราจะเห็นว่าการแตกตัวของน้ำเนี่ยได้มาจากการรวมสมการการแตกตัวของสองสมการบนเข้าด้วยกัน ค่า Kw ก็จะมีค่าเท่ากับผลคูณของค่า Ka กับ Kb Kw เท่ากับ Ka คูณ Kb ยังไงดูค่ะ เนี่ย อันนี้คือค่า Ka อันนี้คือค่า Kb เอามาคูณกัน ตัวเหมือนกันตัดทิ้ง ตัวเหมือนกันตัดทิ้ง มันก็จะเหลือแค่2ก้อนนี้ อันนี้ก็คือค่า Kw โอเคไหมแสดงว่าอะไรแสดงว่าถ้าเรารู้ค่าใดค่าหนึ่งเราจะสามารถหาค่า Ka ค่า K1 ได้เช่นรู้ค่า Ka ของกรด ก็จะสามารถหา Kb ของคู่เบสได้ เพราะ Kw คือ1คูณ10ยกกำลังลบ14หรือถ้ารู้ Kb ของเบสก็สามารถหา Ka ของคู่กรดได้โดยความสัมพันธ์นี้นะคะ เอา Kw ไปหาร Ka ได้ Kb เอา Kw หาร Kb ได้ Ka แต่จริงๆถ้าเป็นครูครูจะจำสมการนี้เป็นหลักนะ Kw เท่ากับ Ka คูณ Kb แล้วค่อยสลับเอาเดี๋ยวเผลอเดี๋ยวพลาดนะเดี๋ยวพลาดเอาตัวตั้งตัวหารตรงนี้สลับกัน นะคะ ซึ่งค่าคงที่การแตกตัวของ คู่กรดคู่เบสนะก็จะเป็นตามตารางนี้นะก็เนี่ย2ตัวคูณกันอันนี้คือกรดอันนี้คือเบสของคู่กรดคู่เบสกัน Ka Kb คูณกันจะได้1คูณ10ยกกำลังลบ14ทุกตัวลองคูณได้ นะคะ โอเคเนี่ยเขาบอกว่า กรดที่มีค่า Ka มาก Kb จะน้อย นะคะซึ่ง มีค่าเท่ากันเนี่ยอันนี้อ่านต้องดูสมการเทียบครูอ่านแล้วงงมาหลายรอบแล้วไม่รู้จะเขาต้องการจะสื่ออะไรเขาบอกว่ากรดที่มีค่า Ka มากกว่าคู่เบสจะมีค่า Kb น้อยกว่า กรดที่มีค่า Ka มากกว่าคู่เบส กรดที่เช่นตัวนี้แล้วกันเช่นตัวนี้มีค่า Ka มากกว่าคู่เบสนะ-5มากกว่า-10ถูกไหม อ้าวครูผิดตัว-4มากกว่า-11เนี่ย Ka มากกว่า Kb ส่วน Ka ตัวนี้ Ka ตัวนี้จะมากกว่าตัวนี้ จะมากกว่าตัวนี้ ซึ่งมีค่า Kb น้อยกว่า Kb ตัวนี้ เอาจริงป่ะ ไม่มีประโยชน์ ไม่ต้องอ่าน ใครอ่านเข้าใจก็ยินดีด้วยก็คือดีแหละคือเขาต้องการจะสื่อว่า ถ้าตัวเนี้ย มากตัวเนี้ยน้อย คู่กันกับตัวนี้นะ ถ้าตัวเนี้ย น้อย ตัวนี้น้อยกว่าตัวนี้ KB เขาอะจะมากกว่าตัวนี้ พูดทำไม ในเมื่อเรารู้อยู่แล้วว่า2ตัวเนี้ยคูณกันเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14 2ตัวนี้คูณกันเท่ากับ1คูณ10ยกกำลังลบ14ดังนั้นถ้าตัวนี้น้อยถ้าตัวนี้มากตัวนี้น้อย เทียบกันแต่ตัวเนี้ย Ka น้อย Kb เขาก็ต้องมากกว่า แค่นั้นแหละคือเขาต้องการชี้ให้เห็นความสัมพันธ์เฉยๆนะคะโอเคจบต่อไปเป็นแบบฝึกหัดเวอร์ชันคำนวณอลังการจริงจังนะคะ 10.3 นะลองทำมาก่อนนะคะลองทำมาก่อนแล้วเดี๋ยว เจอกันคลิปต่อไปนะคะถ้าชอบถูกใจกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ครูด้วยนะแล้วว่ากันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ